ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาดูเป็นพระพิมพ์นะครับอ่า เนื้ออันนี้ก็จะเป็นเนื้อโลหะนะ เป็นพิมพ์บุเรงนองหลังกบนะครับอาสาพิมพ์เนี้ยก็จะมีพบเป็นพระกุด้วยนะอ่าอันนี้ก็ เหมือนสร้างคล้ายๆสร้างล้อพิมพ์นะครับ ก็มีกล้องเดิมๆนะแต่ผมไม่มีกำมะหยี่นะครับอ่ะอันนี้เป็นกล้องเดิมๆของเขานะครับ อ่าแล้วก็จะมีกำมะหยี่อ่าด้านในที่เป็นไส้องค์พระแต่อันนี้ผม ได้มาแบบไม่มีกำมะหยี่ใส่นะครับโอเคส่วนพระเนี่ยด้วยความที่อันนี้ไม่ใช่พระกุนะครับเพื่อนๆแต่เป็นพระยุคใหม่นะอ่าสร้างใหม่นะครับอ่าสร้างราวปีสามกว่านี่แหละนี่นะ เห็นไหมมีการตัดช่อนะครับอ่ารอยตะไบนะครับเก็บรายละเอียด ไม่ให้ อ่าด้านล่างเนี่ย อ่ามีความไม่เรียบร้อยนะครับก็เก็บด้วยตะไบนะรอยช่อรอยอะไรต่างๆรอยตัดอ่านะครับ โอเคส่วนองค์พระเนี่ยจะเป็นอ่า เนื้อโลหะและไม่ใช่เป็นเนื้อดินเนื้อผงละเพราะว่าถ้าเป็นพระกุเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเนื้อดินนะครับแต่เขาใส่ส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยผมอ่า ไม่ทราบนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นยังไม่ทราบเพราะว่ายังไม่ได้หาข้อมูลแต่ว่าอ่าแจ้งเพื่อนๆก่อนว่าพระรุ่นเนี้ยบุเรงนองหลังกบนั้นอ่าองค์แบบต้นแบบเลยเนี่ยจะเป็นพระที่พบในถ้ำนะครับแล้วก็อ่ามีจำนวนไม่เยอะนะสำหรับพระรุ่นนั้นนะครับคือพระกุอ่ะมีจำนวนน้อยก็เลยอ่าอันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นสร้างล้อพิมพ์ย้อนยุคอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอ่ะก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคือ อ่ะค่อนข้างแตกต่างนะครับค่อนข้างแตกต่าง อ่าแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการล้อพิมพ์เหมือนกันเพราะด้านหลังเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์คือเป็นรูปกบนะครับอ่าคล้ายคลึงกันนะอ่าแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่เหมือนเลยเพราะว่าเป็นยุคใหม่และการลงรายละเอียดการแกะรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างเยอะกว่าพระยุคเก่านะครับเห็นไหมมีใบหูนะอ่า หน้าตาหลวงพ่อมันลึกคมชัดจมูกโด่งเลยนะเห็นไหม คมมากนะครับแบบนี้นะ เนี่ยเพื่อนๆคือถ้าเพื่อนๆเช่าหารุ่นนี้ก็จะมีอ่าด้วยกันหลายเนื้อนะอ่า เนื้อเงินก็รู้สึกว่ามีนะครับอ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ผมดูเป็นนวะอ่าหรือว่าทองแดงนะอันนี้อาจจะแก้ทองแดงนะ นะครับแบบนี้ เห็นไหม ก็มีรอยนะครับตัดช่อต่างๆนะด้วยความที่เป็นผาล่อนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็ค่อยๆศึกษานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผารุ่นนี้ถือว่าเล่นง่ายผมมีความลึกความชัดเยอะนะครับ ก็ง่ายกว่าผากุอ่าผากุเนี่ย อ่าเท่าที่ทราบนะผมว่ามีมีของลอกเลียนแบบนะครับสำหรับพระกุ นะครับเพราะว่าเหมือนเคยเห็นผ่านผ่านตาอยู่เพราะไม่ดูไม่เถอะนะ ก็ลองหาข้อมูลกันดูอีกทีแล้วกันสำหรับพระกุแต่รุ่นนี้น่าจะยังไม่มีเกณฑ์นะครับอ่ะ เบื้องต้นยังไงดูอีกทีว่ามีความลึกคมชัดดีไหมแบบเนี้ยอ่ะก็ดูความลึกคมชัดให้ได้ก่อนอ่ะดูผิวโลหะกระแสเหรียญอะไรเนี่ยให้ดีก่อนนะครับอ่ะก่อนทำการเช่าหานะเห็นไหมครับพวกคราบ อ่ะ เห็นไหมครับ คราบขาวๆเห็นไหมตามองค์พระเนี่ยอ่า ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบกันในการดูนะครับอ่าพวก ความคมชัดเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าพระ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับสร้างเราปีสามกว่าเนี่ย ความลึกคมชัดต้องมีนะ ผิวต้องเรียบตึงต้องได้นะครับ ในการพิจารณาต่างๆก็ดูคลิปนี้เป็นองค์ประกอบก็ได้แล้วก็เพื่อนๆก็ลองนำมาเปรียบเทียบดูถ้าเพื่อนๆมีนะครับหรือว่าถ้ายังไม่มีนะดูไปก่อน ถ้าเจอจะได้ออกอาวุธได้นะครับ หรือว่าลองเปิดเปรียบเทียบกันก็ได้ว่าพระกู้กับพระ เนื้อโลหะเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยนะเพราะว่า พิมพ์ทรงเนี่ย ก็ถือว่าไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่แต่ว่ามีลักษณะหลังกบเนี่ยที่คล้ายคลึงกันอยู่ก็ลองเปิดดูแล้วกันนะครับส่วนองค์จริงๆอ่ะของพระกู้เนี่ยอันนี้ผมไม่เคยได้นะครับก็ต้องเรียนเพื่อนๆตามตรงนะ แต่ว่าก็เคยซ่องเคยศึกษาอยู่นะครับเพราะว่าหาค่อนข้างยากมากจริงๆสำหรับพระกู้นะแต่ว่าองค์เนี้ยปีสามเจ็ดเนี่ยผมผ่านมือมาค่อนข้างเยอะก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆได้นะครับเพื่อเพื่อนๆเนี่ยพบเจอพบเห็นนะอาจจะได้รู้ได้นะครับก็เลยบอกเพื่อนๆไว้นะเพื่อเพื่อนๆเจอเนี่ยลองไปเปิดดูเนี่ยในเน็ตมีอยู่แล้วนะครับลอง search ดูบุเรงนองหลังกบหลวงพ่ออุตตมะนะครับที่เป็นพระกุก็มีเป็นรุ่นนี้ก็มีอ่าถ้าเป็นพระกุเพื่อนๆก็พิมพ์เลยพระกุอ่ะถ้าจะ อ่ะค้นหารุ่นเนี้ยก็พิมพ์ว่าอ่าเนื้อโลหะก็ได้หรือว่า ต่อท้ายนะครับอ่า หรือว่าพิมพ์ชื่อหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเจอแล้วนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้ อ่ะก็ลองไปดูกันถ้ามีโอกาสได้พระกุบุเรงนองหลังกบมาก็จะนำมาส่องให้ศึกษานะครับอยากได้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับถือว่าเป็นพระกุที่น่าใช้น่าบูชาน่าติดตัวเป็นอย่างยิ่งนะอ่า คือโอ้โหพระกุ พิมพ์ทรงเนี่ยได้เลยนะครับอ่าลองไปเปิดกันดูแล้วกันอ่าถ้ามีโอกาสได้ก็อยากได้จริงๆใครมีก็ลองอ่า ทักมาทางเพจได้นะครับไอ้ไอ้อุ้ยเมืองกาญนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆอ่า โอเคนะครับวันนี้ก็ไว้วานี้แล้วกันนะอ่าก็เบื้องต้นอยากจะมาแนะนำองค์นี้ให้เพื่อนๆศึกษานะครับด้วยความที่เป็นพระที่มีความลึกคมชัดนะครับแล้วก็ทันหลวงพ่ออุตตมะปลุกเสกด้วยอ่าพิธีดีมากนะครับอ่าก็อยากจะ นำมาให้เพื่อนๆศึกษากันเป็นพระเมืองกาญด้วยก็ก็ร่วมอนุรักษ์พระบ้านเกิดกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ